เฮาไปต่อกันที่จังหวัดยโสธรกันครับนายวิรุธวิชัยบุญนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรพร้อมด้วยนายไกลเอี่ยมจุฬานะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดยโสธรสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดยโสธรชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยโสธรพร้อมทั้งทีมงานแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับส่วนราชการระดับอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้นำชุมชนออกร่วมนะครับผมร่วมออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวและโครงการจังหวัดเคลื่อนที่เพิ่มรอยยิ้มเติมความสุขให้คนยโสธรครั้งที่8นะครับโดยเพิ่นออกให้บริการประชาชนในถิ่นทุรกันดารอันห่างไกลนะครับอยู่ที่โรงเรียนบ้านโนนยางนะครับตำบลกำแมดอำเภอกุดชุ่มจังหวัดยโสธรโดยกิจกรรมการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวร่วมกับโครงการจังหวัดเคลื่อนที่เพิ่มรอยยิ้มเติมความสุขให้คนยโสธรนั่นนะครับเพิ่นก็ได้ออกให้บริการประชาชนนะครับบ่ว่าสิเป็นการบริการด้านรักษาตรวจโรคทั่วไปพร้อมทั้งบริการทันตกรรมนะครับพร้อมให้คำบริการขออภัยครับพร้อมให้บริการคำแนะนำคำปรึกษาด้านสุขภาพและกับแพทย์ทางเลือกให้แก่ประชาชนโดยบ่คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับนอกจากนั้นนะครับทางชมรมแม่บ้านมหาดไทยสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดพร้อมทั้งส่วนราชการต่างๆเพิ่งก็ได้นำเครื่องอุปโภคบริโภคผ้าห่มกันหนาวนะครับพร้อมทั้งพันธุ์ป่าและก็พันธุ์กล้าไม้นะครับให้แก่ประชาชนและบริการด้านปศุสัตว์พร้อมทั้งเกษตรกรรมเฮ็ดหมันหมาและแมวนะครับการจำหน่ายและส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชน พร้อมทั้งให้คำแนะนำเรื่องแรงงานด้านอาชีพการช่วยเหลือทางสังคมการช่วยเหลือด้านกฎหมายนะครับพร้อมทั้งบริการตัดผมและอื่นๆอีกจำนวนมากซึ่งหน่วยงานต่างๆนะครับผมได้ออกให้บริการประชาชนถึงพื้นที่เพื่อเป็นการกระตุ้นให้หน่วยงานราชการต่างๆได้เข้าถึงสภาพปัญหาและรับรู้ถึงความต้องการของประชาชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิดนะครับโดยมีประชาชนเดินทางมาติดต่อขอรับบริการในเทื่อนี้จำนวนมากกันเลย จากนั้นนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรพร้อมด้วยคณะและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเป็นการออกเยี่ยมให้กำลังใจชุมชนนะครับพร้อมทั้งมอบสิ่งของให้แก่ผู้ป่วยติดเตียงพิการนะครับจำนวน5รายอยู่ที่บ้านโนนย่างนะครับหมู่ที่3หมู่ที่11หมู่ที่17ตำบลกำแมดอำเภอกุดชุ่มจังหวัดยโสธรนำนะ